สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ประจำครึ่งเดือนหลังนะคะ ของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุดินค่ะ ได้แก่ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์นะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้นะคะ จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสอาจจะสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูว่าเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาช้าหน่อยนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนาะ เพราะว่าหยุดสงกรานต์นะคะ แล้วก็ ใช้ช่วงเวลาดีๆนะคะ กับครอบครัวนะคะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างเอ่ย มีความสุขกันดีหรือเปล่านะคะ มาเจอกันมาเช็คดวงกันนะคะ ขอดูในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดิน พฤษภกันย์มังกร ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ แฮงแมนค่ะ เดวิลนะคะ และเป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินด้วยกันเองพฤษภกันย์มังกร คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ มารู้สึกว่า energy ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ความรักของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่อนข้างที่จะ เหมือนกับเป็นใครสักคนหนึ่งรอคอยอีกคนหนึ่งนะคะ เหมือนกับรอคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะคะ นานเท่าไหร่ก็รอนะคะ มันในความในความรอนั้นน่ะนะคะ มันมีเขาเรียกว่ามันมีความรู้สึกผูกพันนะคะ ยึดติดผูกติดนะคะ บางคนรออย่างทุกข์ทรมานด้วยซ้ำไป รอแบบไม่มีจุดจุดหมาย รอแบบไม่มีความหวังด้วยซ้ำไป ทั้งๆที่ก็รู้นะคะว่าไม่ควรรอต่อไปนะคะ ไพ่แฮงแมนเข้ามาบอกว่ารู้แหละค่ะว่าไม่ควรรอ รู้แหละว่ารอไปมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นมานะคะ แต่ว่า เอ่อ เหมือนกับ เหมือนกับรู้ว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร แต่ ลึกๆแล้วอะค่ะ ตัวคุณเหมือนกับ มัน มัน มันยัง มันยังไม่ไหวที่จะไปอะ เออ มันยังไม่ไหวที่จะ move on แต่ถามว่ารู้ไหม รู้ เอ่อ รู้ว่าอยู่ต่อไปก็ไม่มีความหมาย อยู่ต่อไปเขาก็ไม่กลับมา อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ แต่ขออยู่ก่อน ตอนนี้ยัง ยังเดินไม่ไหว ยังลุกไม่ไหว ยังไปไม่ไหว อะไรประมาณนี้แหละเนาะ มัน มันมีความทุกข์อยู่ในนั้น แต่ว่าในความทุกข์มันก็ยังมี เขาเรียกว่า ถามว่าคุณมีสติไหม คุณมีสตินะ อืม แต่ว่าแค่ แค่หัวใจคุณมันยังไม่ไหวเท่านั้นเองนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ อของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วง วันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ หกเหรียญนะคะ คิงถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่สิบดาบนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะคุยกับชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุดินเหมือนกับคุณนะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่า อยากจะให้คุณเห็นอะเห็นหน้าไพ่ใช่ไหมคะว่ามันมีควีนถือเหรียญกับคิงถือเหรียญอยู่ตรงนี้ คนที่คุณรอคอยเขาอาจจะเป็นคนที่เคยจบความสัมพันธ์กันไปแล้วหรือเปล่า คนคนนั้นกับคุณสถานะความสัมพันธ์อาจจะเป็นคนที่เคยแต่งงานกันแล้วก็ได้นะคะเนาะ อา อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวด้วยกัน มีลูกร่วมกัน มีธุรกิจร่วมกัน หรือนะคะ อาจจะเป็นการจบความสัมพันธ์แบบ เขาเรียกว่าต่างคนต่าง อออกไป นะคะ ใช้ชีวิตแต่ว่า อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันอยู่ นะคะ บางคนแต่งงานกันมีลูกด้วยกันนะคะ บางคนแต่งงานมีธุรกิจร่วมกัน ไพ่หกเหรียญเข้ามาบอกว่ามันจะมีการร้องขอนะคะ ให้นะคะ คือในอดีตที่ผ่านมามันไม่มีการร้องขอ มันมี มันเป็นไพ่ของการ ออยู่รอนะคะ แต่นะคะ เหมือนกับในครึ่งเดือนเมษายนนี้ เหมือนกับตัวคุณ หรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ตรงนี้มันสลับกันได้นะคะ มันจะทนไม่ไหวแล้วแหละ มันจะรอไม่ไหวละ เอ่อ คุณจะคิดได้หรือคนคนนั้นจะคิดได้ว่า ถ้าหากว่าเรารอต่อไปแบบเงียบๆแบบนี้ มันอาจจะต้องจบแน่นอนนะคะ มันอาจจะต้องแบบลาขาดกันไปแน่นอนนะคะ เอ่อ ในครึ่งเดือนหลังนะคะของเมษายนนี้ มันจะมีการร้องขอค่ะ ไพ่หกเหรียญนะคะ ร้องขอให้เขากลับมา มีการร้องขอขอร้องนะคะ เอ่อ ให้เห็นอกเห็นใจกันนะคะ แต่ไม่อยากจะบอกว่า ร้องขอได้ไหมได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สมหวังนะคะ ถึง ถึงแม้ว่าคุณจะพูดไป เขาจะทำเฉยๆค่ะ นะคะ ไพ่คิงเหรียญเฉยมาก สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเฉยมากนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่คุณร้องขอไปนะคะ สิ่งที่คุณทุ่มเทมันอาจจะไม่ได้กลับมา เขาอาจจะไปให้คนอื่นนะคะ ไพ่สิบดาบเข้ามาแบบนี้นะคะ บอกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องจบจริงๆ จบแบบเจ็บด้วยนะคะ อืม เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำ อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ เอ่อ The Magician นะคะ และนะคะเป็นไพ่ Hierophant ค่ะ โอเค เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับนะคะ เอ่อ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คือไพ่สุดท้ายได้เป็นไพ่พระสังฆราช สิบดาบสังฆราช เป็นไพ่ของคนโสดนะคะ มันจะมี คือในอนาคตอะคุณจะดีขึ้น ใช่นะคะ คุณจะ หันกลับมานะคะ มองเป้าหมายของตัวเองใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ คุณจะดีขึ้น คุณจะเข้มแข็งขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะกลับไปเป็นเด็ก อีกครั้งก็ตาม หมายถึงว่าเด็กในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะอายุน้อยลงหรืออะไร แต่ไม่ใช่ แต่เหมือนกับว่าประสบการณ์ต่างๆ มัน มันเป็นสิ่งที่คุณจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เหมือนกับเด็กอะค่ะ ที่จะต้องหัดเรียนกอไก่ขอไข่ เอ บี ซี นะคะ จะต้องนับ หนึ่ง สอง สาม ใหม่ เช่นเดียวกันค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณในเรื่องราวของความรัก ไม่ว่ามันจะดำเนินไปยังไงก็ตาม สุดท้ายแล้วมันคือ มันคือการเรียนรู้นะคะ คุณจะต้องนะคะ เอ่อ เริ่มหัดเรียนรู้ เริ่มหัดที่จะอยู่กับมันนะคะ เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ไปได้ด้วยตัวเองอย่างเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เก้าดาบค่ะ สิบถ้วยนะคะ สี่ถ้วยค่ะ และไพ่ Hermit นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า อย่างที่บอกค่ะ สิ่งที่มันเจ็บปวด สิ่งที่มันถาโถมคุณเข้ามาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทเรียน ถ้าหากว่ามันผ่านไปแล้ว จงทิ้งมันไว้ข้างหลัง อย่านะคะ เอามันมาหลอนอีกต่อไป อย่าจมปลักกับ สิ่งไม่ดีเหล่านั้นนะคะ จบแล้วจบไปนะคะ คนเราไม่มีอะไรที่จะสมหวังหรือว่าได้ดังใจไปสักทุกอย่างนะคะ คนที่รักคุณมากที่สุด ไม่ใช่ คนที่รักคุณมากที่สุดไม่ใช่คนที่คุณรัก เสมอไป นะคะ คนที่เขาเดินออกไปจากชีวิตเราปล่อยเขาไปนะคะ จงเรียนรู้แล้วก็ยอมรับความจริง แล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ คุณยังมีครอบครัว คุณยังมีเพื่อน คุณยังมีคนที่รักคุณ ที่คุณอาจจะปล่อยปละละเลยเขาไปนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ